Bounce. Bounce. Bounce.
I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ อยู่ต่อหรือต้องย้ายเอริกเทนฮากอัปเดตอนาคตเมสันกรีนวูดเอริกเทนฮากนายใหญ่ของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดนะครับต่ออนาคตของเมสันกรีนวูดกองหน้าจอมเฉาอีกครั้งนะครับหลังถูกสื่อสอบถามกรีนวูดกองหน้าวัย 21 ปีไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมปีศาจแดงตลอดทั้งซีซั่นที่เพิ่งจบลงไปหลังถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมเมื่อเดือนมกราคมปี 2022 ข้อหาพยายามข่มขืนและทำร้ายร่างกายแฟนสาว แต่สุดท้ายแล้วเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโปลิสเมืองแมนเชสเตอร์ได้ระบุว่าจะไม่มีการดำเนินคดีกับสตาร์ดังอีกต่อไป ซึ่งส่งผลให้คดียุติลงแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับทีมปีศาจแดงแถลงตามมาหลังจากเมสันกรีนวูดไม่ถูกดำเนินคดีในทุกข้อหาว่าจะสอบสวนเป็นการภายในระหว่างนี้นักเตะจะไม่ได้รับอนุญาตให้ร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่อีกทั้งมีการลือกันว่านักเตะแมนยูไนเต็ดทีมหญิงต้องการให้สโมสรขับเมสันกรีนวูดออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดต่อความคืบหน้าของเมสันกรีนวูดนะครับล่าสุดเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมเดอะไทม์ได้สอบถามไปถึงผู้จัดการทีมชาวเมืองกังหันลมเนื่องจากหัวหอกอังกฤษไม่ถูกดำเนินคดีแล้วประกอบกับมีข่าวว่าเขาต้องการศูนย์หน้าคนใหม่เข้ามาสู่ทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อีกด้วยกรีนวูดแสดงให้เห็นในอดีตว่าเขามีความสามารถที่ยิงประตูในฐานะกองหน้าของทีมปีศาจแดงได้อย่างเฉียบคมซึ่งเจ้าหนูไม้เขียวสามารถตะบันประตูได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาแต่การตัดสินใจว่าเขาจะกลับมาเล่นให้กับทีมได้หรือไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมกุนซือชาวดัตช์ตอบสั้นๆโดยมีรายงานว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเร่งสอบสวนภายในเกี่ยวกับเมสันกรีนวูดให้เสร็จสิ้นภายในสิ้นเดือนนี้นะครับหลังจากที่พวกเขาไม่สามารถปิดดิวรัสมุดฮอยลุนได้เนื่องจากค่าตัวที่ทางสโมสรอาตาลันตาตั้งเอาไว้สูงถึง100ล้านยูโรรวมถึงอาตาลันตาไม่สนใจตัวแถมทำให้ทีมขาดกองหน้าตัวเป้าซึ่งทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะทำการดึงเมสันกรีนวูดกลับมาใช้งานแทนในฤดูกาลหน้าถือว่าเป็นความคิดที่ดีเลยนะครับถ้าดึงเมสันกรีนวูดกลับมาสู่ทีมของเราจะประหยัดงบประมาณในการซื้อนักเตะได้หลายล้านปอนด์เลยทีเดียวไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับสื่อญี่ปุ่นตีข่าวแมนยูแอบเล็งนายด่านลูกครึ่งญี่ปุ่นกาหน้าเผยตกลงสัญญาส่วนตัวกันได้แล้วด้วยสื่อประเทศญี่ปุ่นรายงานว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจที่จะคว้าตัวไซออนซูซูกิผู้รักษาประตูทีมชาติญี่ปุ่นของทีมอุระวะเรดไดมอนด์มาเสริมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาร่วมทีมหลังจากที่ปล่อยตัวดาบิดเดเคอาในทวารมือหนึ่งออกจากทีมเนื่องจากหมดสัญญาไปแล้วล่าสุดนะครับมีรายงานจากสปอนชินสื่อชื่อดังของประเทศญี่ปุ่นได้เปิดเผยว่า ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจที่จะคว้าตัวไซออนซูซูกิผู้รักษาประตูดาวรุ่งวัย 20 ปีของทีมอุระวะเรดไดมอนด์มาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ มีการระบุว่าทีมปีศาจแดงประทับใจฝีมือของไซออนซูซูกิจอมหนึบลูกครึ่งญี่ปุ่นกาน่าหลังจากส่งแมวมองไปซุ่มดูฟอร์มมาระยะหนึ่งแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับเงื่อนไขส่วนตัวกับไซออนซูซูกิได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะนี้ยูไนเต็ดกำลังดำเนินการเอกสารเพื่อยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับอุระวะเรดไดมอนด์ต้นสังกัดของนักเตะเพราะอยากได้ตัวมาเป็นผู้รักษาประตูมือ2ให้กับทีมปีศาจแดงในฤดูกาลหน้าสำหรับไซออนซูซูกิอายุ 20 ปีมีส่วนสูงถึง 190 เซนติเมตรและมีถึง 3 สัญชาติเพราะพ่อเป็นชาวกาน่าแม่เป็นชาวญี่ปุ่นและเกิดที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแต่มาเติบโตและเล่นฟุตบอลอาชีพที่ญี่ปุ่นกับอุระวะเรดไดมอนด์และตัวเขายังติดทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ไปแล้ว1นัดในปี 2022 โดยค่าตัวของซูซูกิที่ถูกประเมินจากเว็บไซต์ Transfer Market นะครับอยู่ที่ประมาณ 4-5 ล้านปอนด์เท่านั้นไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ โอกาสมาแล้วแมนยูไนเต็ดตั้งเป้าล่ารามอสหลังเจ้าตัวผิดหวังสัญญาฉบับใหม่กับเบนฟิก้าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชื่อดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงสนใจที่จะเซ็นสัญญากับกอนซาโล รามอสหลังจากที่เจ้าตัวเริ่มหมดความอดทนกับทางต้นสังกัดเนื่องจากเบนฟิก้าไม่สามารถตอบสนองต่อเงื่อนไขที่เขาต้องการได้ดาวเตะชาวโปรตุเกสเป็นหนึ่งในแข้งตัวเลือกที่แมนยูไนเต็ดกำลังพิจารณาดึงตัวมาร่วมทัพโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเมื่อพวกเขาให้ความสำคัญกับการเซ็นสัญญากองหน้าคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ศูนย์หน้าวัย 21 ปีทำไปได้ 24 ประตูกับ 10 แอสซิสต์ในฤดูกาลที่ผ่านมาและด้วยความเยี่ยมยอดจากการทำแฮตทริกอันน่าทึ่งในศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์เกมพบกับสวิตเซอร์แลนด์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้เจ้าตัวอยู่ในเรดาร์ของยูไนเต็ดนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตามรายงานของเรคคอร์ดสื่อจากแดนฝอยทองอ้างว่าดาวรุ่งฝีเท้าฉกาจรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากที่เบนฟิก้าไม่สามารถตกรางวัลกับฟอร์มอันน่าประทับใจในสัญญาฉบับใหม่ได้และยิ่งไปกว่านั้นเมื่อช่วงหน้าร้อนปีก่อนหลุยส์คอสตาประธานสโมสรเคยให้คำมั่นสัญญากับดาวโลดอนาคตไกลรายนี้ว่าจะขึ้นค่าเหนื่อยให้กับเขาทว่าเรื่องดังกล่าวยังไม่เกิดขึ้นจริงที่สำคัญนะครับสโมสรชื่อดังแห่งลีกโปรตุเกสสามารถทำเงินจากดาวินนูนเยสได้ถึง 85 ล้านปอนด์พร้อมกับเอนโซเฟอร์นันเดสที่เชลซียอมทุ่มสถิติพรีเมียร์ลีกด้วยค่าตัว 106 ล้านปอนด์ดังนั้นหลายฝ่ายจึงเชื่อกันว่าทัพปีศาจแดงอาจจำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินก้อนจำนวน 80 ล้านปอนด์สำหรับการกระชากตัวหัวหอกตัวเก่งไปร่วมถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ หวานเจี๊ยบแมนยูรอสอยกองหลังแชมป์ฟุตบอลโลกหนึ่งสมัย ร่วมทัพหลังจอแตกหักต้นสังกัด นักเตะไม่อยากไปต่อกับต้นสังกัด เปิดช่องงามๆให้กับแมนยูไนเต็ดรอเสียบแล้ว วันที่ 15 กรกฎาคมยูไนเต็ดพัดสื่อท้องถิ่นใกล้ชิดของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รายงานว่าทีมปีศาจแดงสนใจดึงตัวเบงชาแมงปาว่าแบ็คขวาแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2018 ของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ มีรายงานว่าเบงชาแมงปาว่าจะไม่ต่อสัญญาใหม่กับทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกซึ่งจะอำลาทีมหลังจบซีซั่นหน้าหรือปี 2024 ด้วยเหตุนี้นะครับเป็นการเปิดช่องเจรจาในการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งคาดกันว่าปีศาจแดงจะประชุมกันอีกครั้ง เพื่อสอบถามเอริกเทนฮากว่าต้องการแข้งรายนี้หรือไม่ และจะมีการยื่นซื้อในทันที หากได้รับคำยืนยันว่าต้องการสำหรับแบงชาแมงปาว่าปัจจุบันวัย 27 ปี มีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านยูโร ส่วนผลงานในซีซั่นนี้ทำไปได้ 7 ประตูกับ 1 แอสซิสต์จากการลงเล่น 43 เกมในทุกรายการ ก็ถือว่าเป็นฟูลแบ็กจอมบุกนะครับสำหรับแบงชาแมงปาว่าน่าจะเป็นสไตล์ที่เอริกเทนฮากชอบอย่างแน่นอน แต่ก็ยังว่าล่ะครับ ถ้าซื้อแบ็กขวาเข้ามาเพิ่ม ก็อาจจะทับกับดีอีโก้ดาโลและอารอนวานบิสซาก้าได้ ส่วนตัวเดียวนี้แอดมินแอบไม่เห็นด้วยเท่าไหร่นะครับ เก็บเงิน 25 ล้านยูโรไปซื้อตำแหน่งอื่นน่าจะเหมาะสมกว่าปิดท้ายกันที่ชำแหละทีมเอริกเทนฮากพร้อมปล่อยอีเลงกาออกจากทีม เอริกเทนฮากพร้อมปล่อยอีเลงกาออกจากทีมหากได้ราคางาม เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาปล่อยตัวแอนโทนีอีลังกาหลังมีหลายสโมสรสนใจคว้าตัวร่วมทัพ เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมวินัยแน่นของแมนยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาปล่อยตัวแอนโทนีอีลังกาหลังมีหลายทีมให้ความสนใจที่จะคว้าตัวไปร่วมทัพอย่างไรก็ดีทางเอริกเทนฮากกำลังปรับตัวผู้เล่นในทีมแบบชุดใหญ่หลังปิดดิวเมสันเมาส์มาได้จากเชลซีและกำลังเดินหน้าคว้าตัวอังเดโอนาน่าจากอินเตอร์มิลานรวมถึงลาสมุทฮอยลุนกองหน้าดาวรุ่งจากอาตาลันตาโดยที่จำเป็นต้องปล่อยผู้เล่นออกจากทีมเพื่อที่จะนำเงินมาใช้จ่ายในการคว้าตัวผู้เล่นระดับท็อปโดยเป้าหมายของเอริกเทนฮากในตอนนี้เขาต้องการปล่อยอีเลงกากองกลางดาวรุ่งออกจากทีมเพื่อจะได้ราคาที่สูงตามที่หวังไว้หลังมีหลายทีมกำลังให้ความสนใจอยู่ในเวลานี้ถึงแม้ว่าลอยคีนตำนานของทีมปีศาจแดงให้ความเห็นว่าควรที่จะเก็บนักเตะรายนี้ไว้กับทีมเพราะสามารถพัฒนาเป็นตัวหลักได้อย่างแน่นอนก็ตามแต่ถึงอย่างไรนั้นด้วยข้อจำกัดตามกฎ Financial Fair Play ทำให้ทางทัพปีศาจแดงจำเป็นต้องปล่อยตัวผู้เล่นออกไปบ้างโดยที่ดาบิดเดเคอาร์ได้อำลาทีมไปแล้วและดูเหมือนเฟสกับแฮร์รี่แม็กไกวร์กำลังเผชิญกับอนาคตที่ยังไม่แน่นอนนะทั้งนี้นะครับเอเวอร์ตันก็ให้ความสนใจในตัวของอีแลงกาไปร่วมทัพหลังเจ้าตัวมีโอกาสลงเล่นค่อนข้างจำกัดในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยพวกเขาเคยพยายามคว้าตัวมาแล้วในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ก็ไม่สำเร็จนอกจากเอเวอร์ตันแล้วนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจ รวมถึงหลายทีมในบุนเดสลีกาเยอรมันก็เป็นที่จับตาดูสถานการณ์ปีกรายนี้อยู่เช่นกัน แต่การเข้ามาของแอนโทนีทำให้เวลาลงเล่นของอีเลงกาลดน้อยลง โดยฤดูกาลที่ผ่านมาเขาลงสนามไป 16 นัด และดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมระยะยาวอีกต่อไป ก่อนหน้านี้นะครับอีเลงกาลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ภายใต้การคุมทีมชั่วคราวของราล์ฟ รังนิก รอยคีนผู้เป็นตำนานของปีศาจแดงได้กล่าวชื่นชมผลงานของเขาว่า ผมชอบที่เขาวิ่งตัดหลังแนวรับของเขานะ ผมชอบความกระหายของเขา เขาสามารถยึดพื้นที่การเล่นของทีมออกได้อย่างไม่ยากเย็น ซึ่งเขาทำแล้วมันดูง่าย และทรงประสิทธิภาพมากๆให้กับทีม เพียงแต่ว่าคุณต้องทำในช่วงเวลาที่ถูกต้อง ให้เหมือนกับประตูที่งดงามในเกมที่พบกับเบรนท์ฟอร์ดในตอนนั้น เพราะเวลาเขาวิ่งตัดหลัง คุณจะสร้างปัญหามากมายให้คู่แข่ง โดยเฉพาะเมื่อคุณผสมผสานการเล่นของคุณเข้าไปด้วย ซึ่งเอเลงกาทำได้ดีเลยทีเดียว รอยคีนกล่าว และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ 16 กรกฎาคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบสวัสดีครับ
Go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty make it bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away like a heart attack. And I'ma spend every dime in my money back. Everybody wanna know.